จากชุมชนเทศบาลพัฒนาค่ะนำโดยคุณ และต่อไปค่ะ ชุมชนในรอบนี้นะคะชุมชนจันนิเวศค่ะนำโดยท่าน จันนิเวศค่ะนำโดยท่านประธานกรรมการชุมชนมาลัยชมพูและชุมชน และพร้อมกันแล้วเมื่อพร้อมในเขต4นะคะเริ่มกันเลยนะคะเขต4ค่ะชุมชนแรกค่ะชุมชน
เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้ไม่เจอ ถ้าไม่มียกมือให้ดูหน่อย อยากให้คอยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจเดียวแต่นิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ซ้ำซ้ำเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนไม่จริงแต่ใจฉันอยาก ว่ารักเดียวใจเดียว
นายกยังมาไม่ถึงงั้น อยากจะออกเพราะท่านนายกมาค่ะ เจาะเลือด ไม่มีนะนับสอง เอาเร็วๆก็ ตรวจสุขภาพเอาคะไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะคะปิดหีบแล้ว
ก้าวไปสู่การเป็นเมืองที่พร้อมรับรองความเปลี่ยนแปลงทุก
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับท่านนายกของเรานะคะท่านพลตำรวจโทสาคร ทองมุนีและคณะผู้บริหารค่ะคุณบุญสิริลำจวนจรค่ะท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและเอกภพอภัยรัตน์ค่ะ และยังมีค่ะท่านผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณค่ะคุณทิพย์วิมลควรรักค่ะท่านผู้
กราบเรียน ด้วยความจริงใจต่อประธานชุมชนหลายคนต้องการดูดนตรีตอนนี้นักดนตรีมาแล้วพร้อมที่จะร้องภายใน10 วินาทีนี้ครับผู้บริหาร เทศบาลนครหาดใหญ่ได้กลับมาพบกับสุขภาพนะครับเช็คสภาพรถวัคซีนต่างๆนะครับทั่วประเทศทั่วในเอเชียทวีปเอเชียของเราเนี่ยแต่ว่าก็ผมขออนุญาตใช้เวลาสัก เล็กน้อย เพื่อได้ชี้เส้นหลักตอนนี้ได้ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถนนทุกสายต่อไปจะทำให้แบบเหมือนถนน ประชาชน โทรมาขอบอกขอก่อนขอก่อนขอก่อนปีหน้าจะเสร็จให้หมดนะครับ งานที่3โครงการปรับภูมิทัศน์วงเวียนสาธารณสุขและกองช่างช่วยกันลื้อลอกคูคลองกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางพร้อมทั้งสำรวจวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้รถเรา รถดูดโคลนเรา4คันเสียที่2คันตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้ว1คันและเราได้ อนุมัติจากสภาเพิ่มใหม่2คันเพราะไม่พอจริงๆนะครับ ตอนนี้ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล บางส่วนเนี่ย บางคนอาจจะ อย่าพูดมากง่ายเลยนะครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ตัดต้นไม้แล้วทิ้งลงในคูคลอง ฟูกก็มีผมไปล่องเรือชุมชน วันก่อน ริมคลองอุตภเปา ไม่น่าเชื่อนะครับสกปรกมากเลยร้อนขอฝากถึงพี่น้องประชาชนชุมชนด้วยนะครับช่วยกันรณรงค์อย่าทิ้งสิ่งกีดขวางลงไปในลำคูคลองนะครับเราไม่อยากดำเนินการ ตามกฎหมายครับ ก็อยากขอความร่วมมืออยากขอเตือนมากกว่านะครับซึ่งเราไม่อยากปรับท่านละ2,000 บาทแต่ละครั้งเนี่ย มันดูไม่ดีนะครับ เรื่องที่สองการจัดระเบียบทางเท้าภายใต้โครงการขอคืนทางเท้าให้พี่น้องประชาชนคืนถนนให้สังคม ล่าสุดที่ถนนสายกลาง ก็ฝากคนที่ขายของด้วยนะครับว่า ก็พยายามระมัดระวังด้วยในเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับตอนนี้เราได้นำร่องถนนสายต่างๆเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ทำไปแล้วและอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ซึ่งผมค่อยถือโอกาสนำเรียนเพิ่มเติม ในงานเทศบาลพบพี่น้องประชาชนครั้งที่2ในวันที่ 29 นี้ที่วัดหงส์ประดิษฐารามเป็นวัดที่ผมเคยอยู่เก่าแก่นะครับท้ายที่สุดนี้ขอ
มาแล้วค่ะเปิดเลยเปิดเลย
มาแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ย
ค่ะ เดี๋ยวนะพี่รมยาถาวรจิตจ้าอยู่ไหม เดี๋ยวนะเป็นเจ้าหน้าที่ โอ้โหมีกองเชียร์นะคะจะบอกว่าถ้านำกลับบ้านไม่ไหวนะคะเราสองคนเรียกว่าทุกด้านนะคะรอบด้านเลยความเป็นอยู่สุขภาพอนามัยชีวิตนะคะสาธารณูปโภคคณะผู้บริหารนะคะชุดนี้เช่นกันค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางท่านพลตำรวจโทสา
สูงนะคะ
ส วัสดิการสังคมนะคะท่านสทประสิทธิ์บุญราชนะคะท่านสทสวัสดิ์นิ่มนวลขอขอบพระคุณค่ะขอขอบพระคุณท่านสทโชติเจือละอองนะคะและท่านสทผู้ชัยกวีสวัสดิ์ค่ะต่อไปเรียนเชิญ